เรานิ่งเขาเคลื่อนไหวเหมือนกับเราเคลื่อนไหว mm hmm. อย่างนั้นใครเคลื่อนไหวไม่มีใครรู้เลยงงๆแต่ถ้าพวกเธอเคลื่อนไหวพร้อมกันอะผู้ต่อสู้ยิ่งงงใหญ่ mm hmm. เคลื่อนไหวผู้ต่อสู้ยิ่งงงใหญ่ mm hmm. แล้วเขาผักมากดมาใช่ไหม mm hmm. ตกลงใครเคลื่อนไหวใช่ไหมอาจารย์พิงค์เนนิ่งแค่ปิดเบิร์เองอย่าดูคเธอเป็นคนใส่เคลื่อนไหวถึงงงอะนั mm ่ hmm. นแค่ใครยักแกนเนะดครับเร็วไหม ไม่รู้ตัวเลยมันเป็นแรงโมเมนตัมเจอกำลังกระชอกเข้ามาไงกอกเปลี่ยนเลยเปลี่ยนวงกลับเลยนม่นนี่ไงคุณสัมมาแล้วอ่ะ้ยแตนิดเดียวแนิดเดียวก็พอแล้วว่าแข็งไงอาจารย์บอกจห้ามเกรงห้ามแข็งไงเนี่ถ้าง ยังยังนึกวอาจารย์เชื่อมไม่ได้เหรอมันเหลือเฟือแล้วใช่ยกมือขึ้นมาความไวไงเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งบอกไงความไวคือถ้าเธอไม่ใช้กําลังอาจารย์ก็แค่เพิ่มความไวเองใช้แล้วใช่ครับแล้วช่วงจังหวะวงที่อาาจรย์ไม่โดนะครับไม่ไม่โดนทุกฟังแรงไงฟังแรงไงไม่ได้โดนตัวเลยแต่ว่าทุกต้องฟังแรงไม่เกิดแค่แตะเฉลี่ให้เขาเก่งทุกทางกายไงแล้วก็กลับเลยพอแตะเขาก็ตกกระจายเขาจะถอยไงถอยพวกอาจารย์ก็ตามเลย ม,มันเก่งมันตกกระจายไงมันจะจะหลบไงผมไม่ได้สมัมผัสเลยสมัมผัส